วันนี้ดาวพาทุกคนมาดูบรรยากาศในการแข่งรถมอเต g รีพีนะคะที่ประเทศอิตาลีค่ะสนามแข่งที่มูเจโลนะคะวันนี้เป็นวันแข่งจริงนะคะคนเยอะมากๆเลยค่ะดูสิคะทุกคนรถมอเตอร์ไซค์นะคะเนี่ยเยอะมากๆ ตอนเช้าวันนี้นะคะอากาศดีนะคะเดี๋ยวตอนบ่ายก็อาจจะมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ้างนะคะที่นี่นะคะนี่เขามีให้กางเต็นท์นอนกันในสนามแข่งเลยนะคะ ทั้งกลางเต็นท์ั้งรถบ้านทั้งมอไซค์นะคะเข้ามาอยู่ข้างสนามได้เลยนะคะที่นี่คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้วันแข่งจริงนะคะทางนู่นเป็นประตูทางเข้านะคะ สเตนเชียของเราอยู่ไกลนะคะเดี๋ยวเราต้องเดินไปใกล้นิดนึงนะคะสองข้างทางก็เต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์นะคะ รถบ้านเขาก็มาจอดนอนในนี้เลยนะคะแลวตรงนูนสเตนเซียของเรา เชียร์กันข้างสนามแข่งเลยนะคะนี่ไงนิดอันเดอรมาถึงแล้วจ้าสเตนเชียร์ของเรานี่ข้างหลังสแตนเชียร์ของเรานะคะห้องน้ำอยู่นี่เลยอยู่ติด สนามแข่งเลือหลังสเตนเชียเลยนะคะนีขปดูกันค่ะ ทีน้ำของเราแถวที่สิบนะคะีหกับสีสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ที่ ทุกคนคอปเตอร์ครันนี้นะคะจะเป็นคอปเตอร์ที่สำหรับถ่ายวิดีโอถ่ายภาพบนอากาศนะคะคนขับนี่เก่งมากเลยนะคะทุกคนดูอันนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ interview. อินเทอร์วิว คุณขับรถมอเตอร์จีนะคะนักแข่งมอเตอร์จีนะคะเขาจะขับรถไปรอบสนามเลยนะคะแล้วก็จะมีการแจกเสื้อให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะเขาก็จะส่งโยนขึ้นมานะคะใครได้ก็จะโชคดีไปนะคะ สเปนนะคะเขาก็จะเชียร์คนสเปนนะคะชื่อเพโก้นะคะคนดูก็จะร้องเพโก้เพโก้นะคะเชียร์กันทั้งประเทศเลยนะคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เชียร์เพโก้นะคะเบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่ง Three, three laps, and use a lot of time with her, and I... I also made a very big mistake in the second last lap, so but happy. Uh, happy that I don't make any any stupid thing. <laughs> we are um, improving race by race my my feelings so now on Wednesday we have to test and try to improve my feelings. Do you feel that this Buon Buongiorno, siamo pronti dalla cabina di commento, Lorenzo Mianche e Paolo Ventramo. Ciao ciao ciao, ciao ciao, Ciao a tutti, ciao a tutti, ecco qua arrivano i p... Andiamo a seguire questa esibizione. บินเจิก๊กมาบินโชว์นะคะโอ้ยเร็วมากเลยนะคะถ่ายไม่ทันเลยนะคะ parti ah, dell'aeronautica attenzione, le pratiche, attenzione eh? gli eurofighter <ride> effettueranno un altro passaggio la propria sopra il rettilineo e poi eh, eh, faranno il cosiddetto pull up che vediamo che stanno per tornare indietro quindi poi... oh, eccoli qua di nuovo sul rettilineo gli eurofighter per a filha la seconda fila tutta italiana è Italia contro Spagna sì, beh, Pecco ha la penalizzazione dei, delle tre posizioni se no sarebbe stato secondo di griglia, però come abbiamo detto la gara si può vincere anche partendo dietro Martini sicuramente proverà a dare subito un tirone per mettere Pecco in difficoltà, ma questo poi potrebbe costare i cara perché abbiamo visto che dare una grossa scaldata alle gomme subito potresti perdere anche la consistenza dell'arco di G, stiamo arrivando verso le bucine, girano di quasi

เบอร์หนึ่งกันนะคะเบอร์หนึ่งนัอยู่นะคะตอนนี้ ปาสเตียน,นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่คนสเปนเชียนะคะตอนนี้ปาสเตียนอยู่ที่3มแล้วค่ะเขาก็ลุ้นกันต่อนะคะมันมากเลยค่ะการแข่งในครั้งนี้ ได้ที่สองแล้วค่ะอยู่ที่สองแล้วคุณผู้ชมก็ดีใจกันใหญ่เลยนะคะโอสเปนก็ได้ที่หนึ่งและที่สองนะคะถูกใจคุณผู้ชมมาก แล้วนะคะผู้คนก็ทยอยกันกลับบ้านนะคะดูสิค่ะทุกคนว่าเยอะขนาดไหนนะคะเต็มถนนไปหมดเลยนะคะก็จะเดินกลับแคมปิ้งนะคะแคมปปิ้งของเราก็อยู่ไม่ไกลจากสนามแข่งนี้นะคะ าถึงแคมปิ้งแล้วนะคะนี่เป็นทางเข้านะคะข้างหน้านี้ก็จะเป็นที่รับฝากรถนะคะส่วนมากก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ จะพาทุกคนไปดูข้างในนะคะตรงแคมปิ้งนะคะ ีค่ะข้างในก็จะเป็นแบบนี้คนก็จะเอารถมาจอดนะคะแล้วก็กางบางคนก็กลางเต็นท์นอนนะคะบางคนก็เอารถบ้านมาจอดนอนหลับกันแบบนี้เลยนะคะทําอาหารอะไรกันในนี้หมดเลยนะคะ